ครับ
ขึ้นแท่นเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักยังไงคะ
ว้าย
เออ
อันนี้นี่ผมไม่ได้ตั้งตัวเองนะ <laughs> มีคนตั้งให้
เออ
ครับผมก็โอเคฮะเพราะว่า เราไม่ได้รู้สึกว่าอะไรอ่ะเราจะเขินหรือว่าเราจะแบบอะไรอยู่แล้วเราก็พร้อมเปิดเผยอะไรเงี้ยฮะเราแฟร์
อืม อย่างในข้อความเวลาเราพูดคุยกับตัวของพิกเล็ตเนี่ยคือเป็นเรื่องปกติใช่ไหมวิคเตอร์เราพูดคุยอย่างนั้น
มุ้งมิ้งมุ้ง
ครับเรื่องจริงครับพี่
เออ
แล้วก็เป็นสาย
<laughs> ขอเสียงเบาเลยเรื่องจริงครับพี่ครับ ฮะใช่ใช่ใช่
ส่วนตัวคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบว่าสายแบบโรแมนติกมุ้งมิ้งแบบนี้ไหม
เออ
คือ ทุกคนน่ะจะรู้จักผมในภาพของความที่เราแบบ boy ๆเราแมนๆเราเปิดยิมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเราชอบกีฬาเล่นกีฬาเราชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็มีมุมอย่างนั้นของตัวเองเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้เอาตรงเนี้ยออกมาให้ใครเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเรามีแฟนหรือว่าเรามีคนที่เราแบบ
อืมอืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่เราสนิทด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็จะเปิดด้านนี้แล้วก็คุยอย่างเงี้ยกับเขาเหมือนที่เห็นแชทอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ รู้สึกยังไงกับการที่แบบว่าพิกเล็ตเอกแคปอันนั้นแบบว่ามา
ใช่
ให้ทุกคนได้เห็น
ผมบอก เขาเหมือนกันว่า เขาเขินนะ <laughs> ผมพูดอย่างนี้เลยนะว่าเขาเขินนะแล้วผมก็ฮ่าฮ่าฮ่าไปเพราะว่า
เออ
เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรผมรู้แหละแต่ว่าผมก็เขินเพราะว่า
อืม
ไอ้เฟยหรืออย่างนนกุลหรืออย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเราเป็นแบบเฮ้ยพี่วิคเตอร์เราใช่ไหมเราแบบซิงอย่างเงี้ยเขาจะแบบเฮ้ยพี่วิคเตอร์แบบผมทำเพลงมาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนึกออกไหมเราเป็นแบบ เราเป็นตัวเฮียของบริษัท GMMTV อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับเขาคือผมก็จะอย่างนี้แหละเราจะไม่มีกำแพงเราจะไม่เป็นแบบพี่วิคเตอร์
<laughs> อืม
<laughs> อย่างเงี้ยเราจะเป็นแบบเป็น
เออ
baby อะไรอย่างเงี้ยฮะสำหรับเขาเราก็จะ
เออ
โอเคเต็มที่ถ้าเขาแคปอะไรไปก็อ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเรา sincere อยู่แล้วครับผม
โดนแซวเยอะไหมฮะวิคเตอร์หลังจากโดนแคปออกไปอย่างเงี้ย
โหทั้ง โหเรียกว่าทุกคน <laughs> เพื่อนทุกคนก็คือแบบว่าเอาไปแชร์ลงในแบบ Facebook แล้วเขาก็จะแบบแคปชั่นว่าแบบว่า แบบ daddy จ๋าอะไรอย่างเงี้ยเขาแซวผมกลับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนทุกคนเลยอะ
เออทุกวันนี้เราเรียกน้องน้องพิกเลตว่า
ครับ
เราเรียกแทนตัวกันยังไง
ยังไง เออ
เรียกว่า daddy
แดดดี
daddy daddy เนี่ยมันมาจากคำว่า baby แหละครับแต่ว่าเรียกให้มันแบบน่ารักแบบ
อ่า
daddy ผสมกับ
เออ
baby ก็เป็น daddy อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขาเรียกเรา daddy
ใช่
เราเรียกหรือว่า
เรียกเขาว่า daddy เหมือนกัน
โอ้เหมือนกันเหรอใช้คำนี้เป็นคำเฉพาะของคู่เราหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับเรียกเหมือนกัน ใช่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 ก็เป็นคำที่เหมือนเรียกกันแล้วจะรู้อะไรอย่างเงี้ยครับว่าเรียกเป็น
อืม
daddy ฮะ
อืมจริงๆแล้วเขางอนจริงป่ะในตอนที่เราไม่ได้พาไปลอยกระทง
งอนจริง
งอนจริงเหรอ
เขาไม่ได้งอนหรอกครับแต่ว่าเขาเหมือนกับว่าอ่ะก็คือเหมือนไถไอจีมาทุกคนเขาไปกันหมดแล้วเราไม่ได้ไปมันเพราะอะไรอะไรเงี้ยผมเข้าใจเขานะ
อืม อืม
ติดกอง <laughs> เนี่ยแหละติดถ่ายเนี่ยแหละไม่ได้ไปก็เลยแบบ เขาก็เข้าใจว่าเราทำงานอยู่อะไรเงี้ยผมก็บอกเขาว่าเออก็เหมือนที่เห็นในแชทเนี่ยแหละครับว่าเออติดงานอยู่ขอโทษจริงๆไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มีย้อนหลังหรือยัง
<laughs> ย้อนหลังยังไงดีลอยกระทง
ลอยกระทงย้อนหลัง
ลอยกระทงย้อนหลังเราง้อเขายังไงอ่ะ
ย้อนหลังยังไงดี ผม
ชดเชยยังไงชดเชยยังไง
บอกว่า เนี่ยธันวามันยังมีหลายเทศกาลมันยังมีคริสต์มาสมันยังมีปีใหม่ใช่ไหมมันยังมีอีกเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราไปจัดเต็มกันตอนนู้นหนูอยากแต่งไปแล้วหนูอยากแต่งไปแล้วเป็นเอลฟ์ไหมเป็นเอลฟ์ไหมปีนี้แบบเออหูยาวมีหมวกยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไป
อ่า <laughs>
way นั้นไป
อืม
แบบไปทบด้านหลังเขา
อืมเคลียร์คิวให้เขาหรือยังครับ
ครับผม เคลียร์แล้วผมล็อกคิวไว้เลย
เออ <laughs> กลัว
แล้วผมเวลาผมล็อกคิวให้เขาอ่ะเราล็อกอ่ะสมมติวันที่
กลัว
คริสต์มาสวันที่25เราล็อก25วันเดียวไม่ได้นะคุณต้องล็อก24แล้วคุณต้องล็อก26หน้าและหลัง
3วันรวดแล้ว
ใช่คุณต้องเผื่อคิวหน้าหลังนะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเขาเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ไงว่าแบบเดี๋ยววันนั้นเราตัวเราเองเนี่ยแหละไม่ใช่เขาเราจะมีอีเวนต์แทรกมีอะไรไม่รู้ต้องเผื่อเลย3วันเผื่อว่าแบบยกมาเอ้ยพี่ยุ้ยไม่เอาขอย้ายไปวันที่26หรือไม่ก็ย้ายไปวันที่24นะเพราะ25เนี่ยผมต้องเสียบอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องล็อกเผื่อไว้เลยประมาณนี้ครับ
เออ อืม อืม standby กลัวแฟนงอน
standby ไว้ฮาโลวีนก็เหมือนกันก็ต้องล็อกเผื่อหน้าหลังแม่อย่างกับเป็นเมน
<laughs> อืม
<laughs> นับวันด้วยฮะ
<laughs>
เรียกว่าเตรียมความพร้อมเลย
ใช่ใช่พร้อมถ่ายนะพร้อมสำหรับอีเวนต์นะครับผม
ไอ้ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ประเทศมันก็ค่อนข้างเปิดแล้วมี plan ที่จะแบบพากันไปสวีทแบบต่างประเทศบ้างไหม
จริงๆจริงๆก็มี plan
อืม
เอาไว้ครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กับเราอย่างเดียวเนาะบางทีเราก็ต้องดูกฎหมายบ้านเมืองทั้งฝั่งเขาฝั่งเราเพราะบางทีเราผมก็มีเหมือนกันเปิดดูตั๋วเปิดอะไรแต่เขาก็ดูเรื่องของแบบการฉีดวัคซีน
อืม อืม อืม
ดูเรื่องของการอะไรอ่ะก่อนหน้านี้เรามีไปเจอคนเจออะไรมาหรือเปล่าแล้วเราก็ดูตัวเองโอ้โหแหมเจอคนซะแบบขนาดนี้ไปต่างประเทศไปบ้านเขาเขาก็คงแบบไม่ให้เราเข้าหรอกอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องเตรียมตัวเองเหมือนกันเพราะเขาก็เช็คเหมือนกันนะฮะว่าเวลาเราจะไปเข้าประเทศเขาเนี่ยเราพร้อมหรือยังอะไรครับก็ปีนี้ขอเที่ยวไทยไปก่อนละกันครับผม
อืมมีประเทศไหนที่อยากไปเป็นพิเศษสำหรับตัวเรากับเขา
โอ้จริงๆที่เราคุยกับเขานะเราอยากไปญี่ปุ่นมากเลยเพราะว่าเป็นประเทศที่ผมกับเขาไปแล้วก็
เออ
อะไรอ่ะเรามีความทรงจำที่นั่นเยอะเราไปที่นั่นกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยอยากไปซ้ำแล้วก็ไม่ได้ไปนานละอะไรอย่างเงี้ยครับไปง่ายๆใกล้ๆบ้านเรา
อืม อืม รอ เรามีโอกาสเนาะ
ใช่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 
เออ อย่างวิกับพิกนี่กี่ปีแล้วนะตอนนี้
จะ5ปีแล้วครับจะ5 ปีแล้วเอาตั้งแต่เริ่มคบกันก็จะ5แล้วฮะ
โอ้เข้าปีที่ห้า อืม
มองเรื่องอนาคตกันบ้างหรือยังคะ
ก็มีคุยกันบ้างครับพี่
<laughs>
<laughs> มีคุยกันบ้างครับ
อ่าคุยกับทางผู้ใหญ่เหรอยังไงว่ายังไง
เรื่อย
หรือว่าคุยกันเองก่อน
บ้าง
ๆคุยกันเองครับคุยกันเอง
อืม
<laughs> ซึ่งแต่จริงๆคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝั่งผมแล้วก็ฝั่งเขาก็ปล่อยให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่อยู่แล้วครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กอะเนาะเราก็ต้องเกรงใจเหมือนกันจะคิดจะทำอะไรเราก็ต้องเกรงใจผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกัน
อืม อืม อืมเขามีแซวบ้างไหมทั้งสองฝ่ายทั้งเออ
อะไรเงี้ยครับ มี ครับมีแซวแต่ก็ไม่ได้แซวแบบอย่างนั้นนะเขาแซวดีนะเขาก็เหมือนกับว่าแบบ
<laughs> อืม
อะไรอย่างเงี้ยอย่างแม่ผมก็บอกว่าเออเนี่ยม้ามีหนีก็คือเธออะม้าเป็นคนจีนฮะ
เออ
ม้ามีหนีตอนอายุ29นะ
<laughs>
หมายความว่าไงอะพูดอย่างงี้หมายความว่าไงวะ
เออเออเออ
ผมก็เขาจะพูดอะไรอย่างเงี้ยคือแซวแซวน่ารักแซวขำๆไม่ได้แซวให้เรารู้สึกแบบกดดันหรือรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เขาอยากได้หลานหรือเปล่าคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
<laughs> พอพูดอย่างงี้มันก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะส่วนตัวเรามองว่าเราพร้อมหรือยังคะหรือว่าต้องวัยไหน
ส่วนตัวผมเองเหรอคือผมมองว่าคำว่าพร้อมมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวไง
อืม
แล้วคำว่าพร้อมมันต้องดูหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยฮะซึ่งทั้งเรื่องการงานตอนนี้เราก็มีงานมีอะไรเงี้ยทุกวันเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมเขาเองเหมือนกันก็มีงานทุกวันเลยแล้วก็ สถานการณ์โควิดด้วยตอนเนี้ยมันก็ยังไม่พร้อมที่จะจัดอะไรจริงๆอะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคในเมื่อ อะไรมันยังไม่พร้อมงั้นเราก็ไม่ต้องไปฝืนมันก็ยังไม่ได้รีบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม วิกาเกณฑ์ไว้ประมาณกี่ปี
โอ้ก็คงไม่ได้นานขนาดนั้นน่ะพี่ก็กะไว้ว่าแบบ
อืม ปีหน้า
โอ๊ยอันนั้นเร็วไป <laughs> อันนั้นเร็วไปสายพันธุ์ใหม่มันเพิ่งมา
<laughs>
<laughs> เร็วไปอันนี้เร็วไป
2-3 ปี ประมาณนั้น
ก็กะไว้ประมาณนั้นประมาณนั้นถ้าทำได้นะ
อืม อ่า
ครับผม
เออก็คือ เขาก็ลุ้นเซอร์ไพรส์นะเขาเป็นสายแบบ
เขา อย่าเรียกว่าลุ้นเรียกว่าคาดหวัง
ชอบลุ้นเลย คาดว่า
<laughs> เรียกว่าเขาส่งลำแสงส่งรังสีอันคาดหวังมาให้เราเหมือนกัน
เออ
เราก็ต้องแผ่รังสีความไม่ให้เขาผิดหวังเอาไว้
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าไอ้ความพร้อมไม่พร้อมเนี่ยมันก็แล้วแต่คนแล้วแต่คู่ไอ้เรื่องนี้มันพูดยากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำให้เขาเห็นคือเราก็ต้องเนาะผู้หญิงอะพี่ใช่ไหมเราก็ต้องเรารู้แหละว่าเขาต้องการอะไรเราก็ต้องแผ่รังสีให้เขารู้ว่า
อืม
เราทำให้เขาเห็นได้ว่าเราเนี่ยพร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่าให้เขาผิดหวัง
เออ แต่รอหน่อย
แต่รอนิดนึง
<laughs>
แต่อย่าแผ่ว <laughs> เราต้องอย่าแผ่วครับผม
เขามีบอกไหมว่าถ้าจะเซอร์ไพรส์อ่ะให้บอกก่อนนะจะได้เตรียมตัวก็
เขาไม่บอกแต่ผมก็พูดดักไว้ว่าเอาถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิใช่ไหมถ้า
เออ เออ ผู้หญิงเขากลัวไงว่าเอ้ยฉันต้องสวยนะถ้าโดนเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ผมเข้าใจแหละเราก็ต้องแบบเราก็ต้องเป็นเราก็ต้องแบบมีรู้เขาเรียกว่ารู้จังหวะเข้าว่าแบบเขาพร้อมแล้วนะจังหวะเนี้ยพร้อมโดยที่เราแบบไม่ต้องบอกแล้วเราก็เข้าเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> เออ เออเออ
ต้องดูจังหวะด้วยประมาณนี้ครับ
อืม ก็รอลุ้นกันต่อไปนะว่าจะเมื่อไหร่
ใช่แต่ถ้ามีนี่มาหมดแน่นอนผมบอกทุกสื่อแน่นอนบอกหมดแน่นอน
เออ เออ <laughs> อ่าโอเคนะขอบคุณวิกเตอร์คร
ครับ ขอบคุณพี่ๆครับ
ับ